TOYOTA คนจริงสร้างสุขปี 3 ตำบลยี่สาร อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม มีชาวบ้านอาศัยอยู่ 805 ครัวเรือน ชุมชนที่นี่ได้อาศัยคลองขุดยี่สารในการดำเนินชีวิต และเป็นเส้นทางสัญจรไปมาระหว่างชุมชนและเมือง แต่ด้วยความรุนแรงของภัยธรรมชาติ กระแสน้ำ และกระแสคลื่นจากเรือที่สัญจรไปมาทำให้พื้นที่ริมตลิ่งของชุมชนที่นี่ได้รับผลกระทบถูกกัดเซาะ มีระยะสูง 1-3 เมตร แม้ว่าหน่วยงานที่รับผิดชอบและชาวบ้านได้พยายามแก้ไขปัญหานี้มานานหลายสิบปีแล้ว โดยเฉพาะท่าเรือยี่สาร ท่าเรือสาธารณะ ที่ชุมชนต้องใช้ประโยชน์ร่วมกันเพื่อข้ามฟากเข้าสู่ตัวเมืองอัมพวา
ก็คนผู้สูงอายุแถวนี้ขึ้นลง เวลาเจ็บไข้ได้ป่วย ถ้าเราไม่ทำมันก็กัดเซาะมาเรื่อยๆ ก็คงจะไม่มีที่อยู่กันแล้ว
ตลอดลำคลอง เราก็จะมีต้นลำพูต้นสะแมหรือต้นกงกลาง ซึ่งเป็นต้นไม้ที่รักษาหน้าดิน โดยเฉพาะดินโคลน เป็นต้นไม้ที่รักษาหน้าดินอย่างดี แต่ก็ไม่ได้ทำให้ตัวตลิ่งที่จะพังเนี้ยอยู่ได้ เนื่องจากว่าน้ำที่กัดเซาะไม่ได้กัดเซาะที่โคนต้นไม้ เขากัดเซาะที่ใต้รากไม้ลงไป
หลังจากที่เราทราบปัญหาของทางชาวบ้านตำบลยี่สารเรียบร้อยแล้วนะครับ ทางทีม TOYOTA คนจริงสร้างสุขปี 3 พร้อมด้วยทางทีมของวิทยาลัยเทคนิคสมุทรสงครามนะครับแล้วก็ยังมีทีมของทางอบตยี่สารนะครับเราก็จะลงไปร่วมดูพื้นที่เกิดปัญหา แล้วก็หาแนวทางในการแก้ไขพร้อมกันครับ
หลังจากที่ลงสำรวจพื้นที่ และได้เห็นแนวตลิ่งที่ถูกกัดเซาะแล้ว ทีมงาน TOYOTA คนจริงสร้างสุขปี 3 จึงขอเสนอการแก้ปัญหาด้วยกำแพงยางมหัศจรรย์ ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่ทางทีมงานเคยเข้าไปแก้ไขปัญหาตลิ่งกัดเซาะ ประสบความสำเร็จมาแล้วเมื่อปี 2 ที่บ้านฝายท่า ตำบลนาคา อำเภอสุขสำราญ จังหวัดระนอง ในครั้งนั้นอาจารย์จากวิทยาลัยเทคนิคระนอง ได้ต่อยอดแนวความคิดจากภูมิปัญญาท้องถิ่นของคุณสมเกียรติใจคม ปราชญ์ชาวบ้าน นักประดิษฐ์จังหวัดลำปาง และในที่ประชุมได้สรุปกันว่า จุดที่จะสร้างโมเดลต้นแบบนี้ จะเริ่มที่ท่าเรือยี่สาร ท่าเรือสาธารณะที่ชุมชนได้ใช้ประโยชน์ร่วมกัน
และตอนนี้นะครับทางทีมจิตอาสา TOYOTA คนจริงสร้างสุขปี 3 นะครับเราก็นำอุปกรณ์ต่างๆนะครับเดินทางมาถึงที่หมายของเราแล้วครับ เดี๋ยวเราจะนำยางต่างๆ เหล่านี้นะครับ ข้ามฟากไปด้านนู้นครับ
ด้วยสภาพพื้นที่ตำบลยี่สารที่กระแสน้ำจะค่อนข้างแรง ประกอบกับดินโคลนที่มีความอ่อนตัวได้ง่าย อาจารย์จากวิทยาลัยเทคนิคสมุทรสงคราม จึงออกแบบและปรับรูปแบบจากนวัตกรรมกำแพงยางมหัศจรรย์ที่เคยสร้าง ที่จังหวัดระนองให้เหมาะสมกับพื้นที่ที่ตำบลยี่สาร จากกำแพงยางรถ10 ล้อ ก็เป็นยางรถยนต์ทั่วไป ที่ร้านจำหน่ายยางในพื้นที่จังหวัดสมุทรสงคราม ได้บริจาคเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือชุมชนตำบลยี่สารแห่งนี้
สำหรับโครงการเนี่ยนะครับที่เราได้ปรับนวัตกรรม ก็คือใช้เข็มโคนซอ ซึ่งเป็นเข็มไม้ไผ่ที่มีอยู่ในจังหวัดสมุทรสงครามอยู่แล้ว จะทำให้กำแพงเกิดความแข็งแรงขึ้น
ความแตกต่างของลักษณะน้ำในคลองยี่สารที่เป็นลักษณะน้ำเค็ม จึงใช้ไม้โคนซอ ที่ทนต่อลักษณะน้ำในคลอง อีกทั้งยังมีข้อถี่ แข็งแรง ต้านกระแสน้ำที่กระทบฝั่งได้อย่างดี และยังทนต่อการแช่น้ำเค็มเป็นเวลานาน ปักลึกลงสุดของผิวดิน และทำการร้อยยางลงไปตามเสา แบบสลับฟันปลา2 ชั้น เพื่อเป็นแนวป้องกันกระแสน้ำ ซึ่งนวัตกรรมนี้นอกจากจะช่วยแก้ไขปัญหาการกัดเซาะตลิ่งได้ดีแล้ว ยังเป็นนวัตกรรมที่ประหยัดต้นทุน ใช้วัสดุเหลือใช้ในชุมชนด้วย
ในฐานะ TOYOTA คนจริงสร้างสุขปี 3 นะคะ รู้สึกยินดีที่เราได้นำนวัตกรรมที่ป้องกันการถล่มของดินโคลนจากจังหวัดระนองมาใช้ในตำบลยี่สารนะคะอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงคราม
ผมรู้สึกดีใจมากครับ ที่ได้มาร่วมกิจกรรมดีๆในวันนี้ และช่วยเหลือชุมชนของตัวเอง
จากความร่วมมือร่วมใจนะครับของจิตอาสา TOYOTA คนจริงสร้างสุขปี 3 นะครับทำให้โครงการนี้นะครับสำเร็จรุ่ร่วงไปได้ด้วยดีเลย จากตำบลนาคาอำเภอสุขสำราญนะครับจังหวัดระนองมาสู่ที่นี่นะครับตำบลยี่สารอำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงครามนะครับทำให้ชุมชนนี้สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้อย่างตรงจุดสุดท้ายนี้นะครับเดี๋ยวขอเสียงกำลังใจจากทุกคนหน่อยนะครับ ทุกคนพร้อมนะครับ TOYOTA คนจริงสร้างสุขปี 3 เฮ้